Good morning everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้ครูนุ่นจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการใช้ like กับ dislike และนักเรียนรู้หรือไม่คะว่า like กับ dislike คำนี้แปลว่าอะไร ค่ะก่อนอื่นคำว่า like นะคะ เด็กๆน่าจะรู้กันแล้วนะคะว่ามันแปลว่าชอบ ส่วน dislike ก็คือแปลว่าไม่ชอบนะคะ การใช้ like กับ dislike เพื่ออธิบายในสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบนั่นเองนะคะ เรามาดูหลักการใช้ like กับ dislike นะคะ ค่ะ ถ้าใช้ like หรือ dislike ที่ไม่เติม s เราใช้กับคำนามหรือประธานที่เป็นพหูพจน์ ประธานที่เป็นพหูพจน์อย่างเช่น I you we they หรือว่า me and you อันนี้ก็คือประธานสองคนนั่นเองนะคะคำพวกนี้จะใช้ like กับ dislike ที่ไม่เติม s ส่วนคำนามที่ตามหลัง like กับ dislike อย่างเช่น ชื่อคน อย่างเช่น I like you I like you แปลว่าฉันชอบเธอ หรือ you like her you like her เธอชอบเขา ส่วนถ้าตามชื่อสัตว์อย่างเช่น we like dog we like dog พวกเราชอบสุนัข หรือชื่อผลไม้อย่างเช่น they like banana they like banana พวกเขาชอบกล้วยนั่นเองนะคะ ส่วน dislike อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ I dislike vegetable I dislike vegetable ฉันไม่ชอบผัก หรือ they dislike cat they dislike cat พวกเขาไม่ชอบแมว ส่วนการใช้คำว่า like และ dislike กับประธานที่เป็นเอกพจน์ อย่างเช่น he she it หรือบุคคลที่เป็นคนเดียวอย่างเช่น John John Sarah แบบนี้นะคะ เราจะใช้ like ที่เติม s dislike ที่เติม s นั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ He likes apple. He likes apple. เขาชอบ apple. She likes dog. She likes dog. เขาชอบสุนัข นอกจากนี้คำนามที่ตามหลัง like หรือ dislike แล้ว เรายังใช้ gerund ตามด้วยนะคะ อย่างเช่น swim ถ้าเราเติม ing เข้าไปคำนั้นก็จะกลายเป็น gerund นะคะ ยกตัวอย่างเช่น swim เราต้องทำเป็น swimming run เราต้องทำเป็น running ซึ่งคำเหล่านี้จะมาตามหลัง like และ dislike ได้ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ Rose dislikes swimming. Rose dislikes swimming. Rose ไม่ชอบการว่ายน้ำ They like running. They like running. พวกเขาชอบวิ่ง ค่ะสำหรับการใช้ like กับ dislike มีข้อแตกต่างกัน แค่นิดเดียวนั่นคือ การที่ประธานเป็นเอกพจน์ หรือเป็นพหูพจน์นั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมจำคำที่ครูสอนและนำไปใช้กับแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ